โถพี่น้องมาแต่ปากซองได้พี่ช่างมาแน่นี่ อันนี้เครื่องเท่าได๋ อันสติงสตงนี่
1,500
1,500 บ่ไอ้นะ
เออ ตก ตก ลูกตก ตกนะ
สติงสตังพี่น้อง เครื่องละ 1,500 เอามาตัดไม้
สายโปมมัน
อันนี้โปมนะ 2,000 กว่าบาทนะ มันกะส่ำนี่แหละเนาะ พู้นน่ะ ผู้กากระทิงผู้
เอาไว้ให้เพิ่นเก็บเอาเองมัน
เจ๊หนวดอันนี้
ของเจ๊หนวดเนี่ยเอาขึ้นเทิง
ตัวหน้าออกสวน มื้อใดเอาออกนี่
มื้ออื่นนี่แหละ ไปดูดมื้ออื่นเลย มันแห้งหมดแหละ เอาถือไปอีก
สายยางเขากะแถม จักเมตรเขาแถมสายยางนี่ โอ้ ยาวเติบอะ
ฮอดบ่ 20 เมตร <coughs> ค่อยๆ ถิ่มลงแน่ แตก
หักน้อยมึงตัดไหวว่ะ ให้ใช้โซ่วะเถอะ
อันนี้โซ่
เออ
มันขายสาลีจ้ะ แต่ว่าพอ จักนี่
เออ ขายก็แล้ว
มันขายสาลีจ้ะ แต่ว่าพอ
สาลีถูกเลยขาย
ยังเหลือ 150 อันพี่น้อง
เหลือ 150 บาท
เออ เหลือ 150 บาท
เห็นแล้วบาทต้ม
ต้องเลาะขาย
ประกอบไปเลย
กี่มึงแน่มึงแม่ให้ยังลูกพึ่งวิ่งพิงวิ่งอยู่
มันดังโพดเขาบ่ได้ปั๊บไผบ่
ป
ปั๊บเอาเองติ
ดังเอานี่นะ
จักใหม่เนาะ
บ่ใหม่ก็ยังดังเก่งๆ เห็นบ่เฮาจักนี่
ว่า
นี่แหละพี่น้อง ยายแปก็ได้จักสมใจแหละพี่น้องเอ้ย คันจักเฮาบ่ตายก็คือสิบ่ได้ซื้อ ซื้อคือเก่าพี่น้อง ความฝันของนาง ความฝันของผัวเพิ่นอยากได้ ตั้งแต่มื้อมาเอากันกับเมีย มาดำยากติเนาะ ไฮ่นาเพิ่น มาฮอดแล้วเด้พี่น้อง
น้อยใจก็ได้คือกัน
ได้จักสติงอะติ
ยายเงิน อันนี้ยายเงิน <laughs> เป็นยายเงิน
ใครได้เงินยายเงิน
เงินยายเงิน แล้วยายเงินอย่าซื้อ
ไปสิเมียน ลาให้เมียนขายสาลีพ่อใหญ่พามแล้ว
ลุยมายังลุย
มึงนะมามน บ่ เรียกมึงมามน ฮู้ เจ๊แป <coughs> มาย่างเงื้อๆ อยู่พี้ หาหาอยู่สวนก็บ่เห็น มาเบิ่งดูนี่ของเจ้ามาแล้วนี่
เลื่อยน้อย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เงินหน่อยก็เฮ็ดให้คน ความฝันคนเป็นจริงได้ ความฝันบ่ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง ห่วย บ่ยิ่งใหญ่ คันบ่มีเงินก็บ่ได้คือกันได้เนาะ อันนี้ก็ดี ได้สมใจเธอแล้ว
เข้าใจเลย
จักดูดน้ำผู้ดอก บ่แม่นจักสติง
มันสิตกยังวะ พี่ว่าคือท่านนี่ พี่
ไปตัดต้นไม้ ไปตัดต้นคาบขาดหมดแล้ว
ยังน้ำยังมาความบ่ได้ยังนั่นน่
ะ ของบ่ตกป้า เห็นน้อยๆ ออกแล้ว
มาเบิ่งดูจักรเจ้านี่ซื้อมาแล้วได๋ มื้ออื่นพู้นแล้วออกกะเด้
ซื้อเมื่อกี้น้องว่า
สิออกไปยังมื้อนี้ มาแต่ไสเกาะ
โอ้ สิบูได้เห็นแล้ว
อยู่ในไส
คันบ่แม่นโตก็แม่นพ่อเฒ่าโต โตส่วนไว้อยู่หลังอันนั้น
พ่อเฒ่าเอารถเฮาไปแล้วจกออก
มันอยู่หลังอันแค่ตั้ง
พ่อเฒ่า ของเฮาอันไปฮอดแล้วเฮาก็ปะไว้ในกะต่ารถ แล้วเฮาก็หิ้วอันถุงดินไปให้หมอใจ ซื้อใหม่ จักรเฮาตายแม่ใหญ่แลน ซื้อให้ยายแป
จัก
รโปมน้ำ เลื่อยนี่ก็ซื้อใหม่คือกัน ซื้อมาตัดฟืน ให้ยายแปลงเตา
ใส่ในนี่บ่
เขาใส่ในนี่บ่พ่อใจ
ไป
เขาใส่ในนี่
อันนี้จักรน่ะ 2,700 รวมทั้งเบิดนั่น
สายยางบ่ได้แถมบ่
หั้นเด้น่ะ สายยางเขาเจ้าแถมเป็นสายผายน่ะ อันนี้ของเจ๊นวด อันนี้น่ะ พู้นของเฮาอยู่พู้น อยู่รถไถพู้น
นี่หยัง
จักรหั้นแล้ว ก็แบบเดียวกันแหละ เจ๊นวด อันนี้น่ะ เจ๊นวดซื้ออันนี้ พู้นของเจ้าน่ะ ผู้อยู่เฮือนรถไถ ผู้ย่อขึ้นมารถไถแล้ว เตรียมสิเอาออกมานามื้ออื่น
แม่นเด้
โอ้ แม่เฒ่าสิออกเมือตัดฟืนอยู่
ตัวนี้ก็แม่นของเจ้า ตัวนี้ก็ 1,500 คันผู้อื่นไปซื้อน่ะบ่ได้เด้ คันเทื่อไปซื้อได้ราคานี้
เพราะเขาเจ้าเคยเห็นเด้ หมอใจกับพ่อเฒ่าป้าไปซื้อของให้แม่เฒ่าบุ้มประจำ
พ่อเฒ่าป้าก็เอาบ่
พ่อเฒ่าป้าก็ซื้อน่ะ นี่ของพ่อเฒ่าป้ายังว่าตัวนี้น่ะ อันนั้นของเฮา ผู้อยู่เฮือนรถไถ ใจหากะย่อไปเมื่อกี้นี่
รุ่นเดียวกันบ่
รุ่นเดียวกัน ราคาเดียวกัน
เจ็ดแฮงเคิ่ง
เนี่ยก็
แฮงมันน่ะ
เจ็ดแฮงเคิ่ง ของซุมเฮายังห้าแฮงเนาะ อันนี้แฮงก็แฮง เจ็ดแฮง ได้เลยเด้ ผัวผู้จ่มอยากได้จักร อยากได้จักรก็ได้เลยเด้บาดนี้ เออ จักรดูดน้ำก็ดี
จักรสติงก็ได้
จักรสติงของเราเด้
เออนะ
เอาเบิดดีบ่ เอาแล้วสิเอาให้ เอาแล้วสิเอาให้ ก็สิไปหาซื้อเอาใหม่ บ่ได้ได้คันอย่างนี้น่ะ
1,500
บ้า มันนี่ข่อยเปลี่ยนเอาใหม่ได้นี่ เขาอยากให้ซื้อตั้งหา 400 พุ้น
บ่ซื้อเขาแล้วบ่
บ่แล้วว่ะ ให้ละให้ บ่ให้ละบ่เอาว่ะ คือมัน 200 พุ้น 200 ละบ่เอานะว่ะ มันก็จะไปอัน อ่ะ เอาสัก 1,500 ก็ 1,500 แล้ว
จักเอาไว้ในใส่น้ำแข็งน่ะ แฮงกะไออยู่เบิดคืนน่ะ เอาเมี้ยนแน่
ของ
ของพ่อมันบ่
ของพ่อเฒ่าป้า
เอาให้ก้อนหนึ่งน่ะ จกให้ก้อนหนึ่ง
ป้าก็พอได้จูบน้ำแล้วก็
พอได้จูบน้ำดำนา ผู้ดำก่อนหมู่ เออ
แม่มาขอดแต่มันห้องแนวว่าบืนใส่จักรตัวนั้นมันแต่เฮิงหลายปีเนาะ ของมันก็
อ้าว
เอาลุยคือขี่รถจ้ะ
โอ้ย มันดื้อ มันดื้อ
ดีๆ เด้อลุย น้ำตกเด้อ
อันนี้บ่หลานสาวน่
ะ เออ น้องมัน
ฮะ อีน้องบ่ ตั้งเขามาเล่นนี่หรือว่าเขามาหยัง ย่างเขามาเล่น ขึ้นเฮือนพ่อใหญ่พุ้น อีป้านะ
แม่เฒ่าอยู่บ่
นั่นคือพี่น้องอีพ่อ พี่น้องอีพ่อเจ้า
พอดีแหละซะ เฮาสิออกไปเอาอันสบู่
เฮาเป็นเอื้อยโต เอื้อย ถ้าป้าลูกฮ้องกับป้า
มึงดูนี่ ผ่านไปไหม
ถ้าตัวใหญ่ไปแล้ว
แม่เฮาเป็นเอื้อยลาว
ไม่หนึ่งก็บ่ได้
พ่อเรามีแต่พี่น้องอะไร ว่าบ้านน้ำห้องอยากเบิดแหละ เฮามีพี่น้อง พี่น้องทางพ่อ อยู่ในบ้านน่ะ พี่น้องทางแม่หลาย
อย่า อย่า
พี่น้องทางปู่
เฮาน่ะทันได้เฮ็ดงานดอก ป้าสอน
สิออกเมือบ่นี่ ไปสิออกเมือนี่ สิออกเมือสบู่เลย ออกมาส่งแม่ใหญ่แปพี่น้อง ฮะ หมกหั้นแหละ นั่นแหละ ผ้าขาวแขน โอ้ย แขนน้อยแล้วเว้ย มีแข้งหัวจักพ่อเฒ่า ทั้งหมกทั้งใหญ่ อันอยู่ในใกล้ๆน้ำนี่ก็คือบ่เห็นเจริญพอปานใดน่ะนี่
ถอกน้ำใส่เรื่อยๆอยู่นี่
เออ
ถอกน้ำสิบัดตายเห็นไปจังได๋
เออ เอาไปมาบ่ซ้ำ ผู้อยู่ใกล้น้ำซ้ำ ป้าโธ่เนาะ นั่งลงนี่แนมบ่เห็นเลยเนาะ
เว้ย ก็ยังว่างัวเขากินบักโพดเดียว
เอาอีกแล้วมื้อนี้
กินอีกแล้ว โพดยายแป
มันบ่เห็น กูก็นั่งกินข้าว อันน้องชายแล้ววะ อันผู้ไล่งัวน่ะ ปล่อยออกจากคอกแล้วไล่ลงมาทางนี้ น้องชายแล้ววะ อันไล่หยัง ไล่ไปทางใดก็บ่ไล่บ่ ว่าซั่นน่ะ ไปสิไล่ลงไปกินบักโพดแม่อีโพสีน่ะบ่ มันแฮ่งกะเหลียวบ่เห็น บ่จ่อยว่า อันนี้แม่อีบัวนี่นะ <laughs> หายเห็น
มันสิเห็นหยังนี่น่ะ นี่นางนั่นนี่มิดจิหลีนะ ซอกเฮาบ่ซอกทางคันหนอง
งัวอย่าไปผ่า อย่าไปหาอันพันหาพินเด้อเพิ่นว่า งัวกันนี่เพิ่นว่า
ไป มาชวนเจ้าเมือแล้วเนาะ ออกมาสิจ่างป่างอยู่แถวนี้บัดนี้
โอ้ย เดือน 5 มันได้เมือหรือบ่
เห็นเหง้าบก เห็นอึงชึงแล้วบัดนี้
<laughs>
ล่าเหง้าบกไปอยู่อัน <laughs> ไปอยู่เหง้าบกอยู่พุ้นต่ออีก อันนี้ได้ยายแปเคยอยู่แล้วออกมาใกล้มาเห็นจ่างป่างแล้วบัดนี้เนาะ
ยังอยู่เดือนปลาย
ก็ได้โกโฮม
ห้วย เดือน 5 ก็สิบ่ได้เมือบ่
พอดีถืกปั๊บกันแยกย้ายเลย เจ้าเมือเฮากันลงพู้นเลยบัดนี้
แล้วอันงานบ่าวฮิป
สิถืกช่วงเดียวกันแหละยายแป หมากสาลีเฮาแก่เบิดแล้วก็ขายหมากสาลีเบิดแล้วก็
ก็ว่าแล้วงานบ่าวฮิป เฮาก็จักว่าได้เลิกว่าก็ฮอดพู้นเนาะ วันที่ 28 เดือนหน้าพู้น
ได้เลิกหั้นแหละ ทางนี้เลิก เฮาก็ได้เตรียมลงพู้นคือกัน ก็พอดีแยกย้ายเลยยายแป แยกย้ายไปคนละทาง สิได้เห็นกันก็ดำนาพู้นแหละบัดนี้
ช่วงอันเดือน 6 พู้นแหละเนาะ
เออ เดือน 6 เดือน 7 พู้นแหละ ตกกล้า กล้าพอดำ ปีก่อนนี่ขึ้นมาก็กล้าพอดำขึ้นมา 2-3 มื้อก็ดำนา
อันพ่อใหญ่พามเฮ็ดถ้าบ่อยู่เฮือน
พ่อใหญ่พามแล้วอยู่ผู้เดียวถ้า
โทรเอาคนนี้แหละ โทรบอกอีสี
ให้พ่อเฒ่ามาซอยบ่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ดี คันมัน เฮาได้ลงไปพุ้นก็ว่าพื้น บ่ตกกล้าก็เหลือแต่อีพ่อมันกัน คันบ่มีไผก็สิได้โทรพ่อเฒ่าแล้วมาตกให้ <coughs> อันถ่านน่ะ ให้ใจแก่ก็เมือเด้อมื้ออื่น
ก็เมือ
<coughs> กูก็อายละหม่ำเอ้ย
บักหม่ำไปอาบน้ำแม่
ไปแม่หม่ำ เอาอันนั้นไปใส่หัวพร้อมเด้อหาเด้อ หม่ำเอ้ย
สิแม่นพ่อเฒ่ามึง
ไปอาบน้ำ เอาอันยาสระผมไปสระหัวเกาพร้อม หัวมีแต่ขี้ไคน่ะ มาพี้ มาพี้เดี๋ยวนี้
กูเลี้ยงได้บ่
ย่างมาพี้ สิเบิ่งหัวนี่ มา
มาแล้วบ่ได้ปาพื้นซักแกงเขาเมื่อนี่
บักหกมึง มึงแน่ผู้
ยาละหัว
ขี้ไคหัว มึงบ่ได้สระจักปีจักเดือนละหม่ำ
เอา เอา
ไป สระหัวด่วนโลด กูสิเบิ่ง เกาดีๆ สระอยู่บ่อนใด อาบอยู่บ่อนใด หิ้วไป
บ่สิไปตักแต่มันน่ะ
เอาหิ้วเอา
เอาหิ้ว
ไปยัง ทำความสะอาดให้มันแหน่ยายแปเอ้ย มือตีนมัน ให้มันสะอาด ให้มันเกลี้ยงแหน่ ขี้ไคยังว่า บางเทื่อมันก็หุกยากเด็กน้อย โห ได้สิ่งประดิษฐ์กีดสางมาทางใดอีกพ่อเฒ่านะ สำค้อนตียากแท้นะ สิไปทุบหัวยายแปบ่ ตายโลดยายแปเจ้าบัดนี้ ผู้ด่าเป็นๆน่ะ บักห่ามึง ผู้เสียงอยู่สอดหัวบ้านพู้น
ค้อนตอกลักควายให้จ้อย
มันกะโพดดอกค้อนลักควายกะดิ
นี่แหละ
หือ
ด่าก็ได้บ่เถียงบ่ตอบ
สำดาวมาอีกบ่ ดีแล้วแหละ ลาวบ่ตอบเจ้านะยายแป เจ้าเพิ่นมักรุ่นตอบบ่ ออกไปอีห่ามึง ผัดบักห่ามึง ย้อนกลับคืนมา อีห่ามึงจะมักบ่จังซี่เนาะพ่อเฒ่า นี่แหละบ่ตอบนะ จักหน่อยก็ได้จกกันเนาะเตานี่เนาะ
เออ จกได้แล้ว มันเย็นแล้ว
ยามแลงแล้วพี่น้อง ไปมา มา ไป ไป สิไปสาหัวให้นี่มา ส่ำนี้เลยพี่น้อง